สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้เราจะพามาดูการติดตั้ง ชุดคอสปริง นะครับผมเราก็จะทำการ วัดขนาดส่วนต่างๆแล้วก็ทำการตัด ตามที่เราสเปคงานขึ้นมา ชุดนี้เป็นชุดคอสปริงที่เราทำขึ้นมาเองแต่ แต่ละค่ายมันก็สเปคการวางเสา การอะไรมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมมันก็อยู่ที่เขาจะทำตัว ตั้งมาสั้นหรือมายาวมันก็การวางแตกต่างกันไป เดี๋ยวนี้ก็ทำการตัดส่วนต่างๆที่มันติดออก ตั้งกำลังทำการ ถามว่าติดตั้งคอสปริงมันดียังไงมันจะจะดีอย่างหนึ่ง เวลาเจอข้าวเข้าไปหนักๆมันก็จะทำการบีบตัวขึ้น บีบตัวขึ้นเพื่อที่จะให้ข้าวที่มันเข้ามาเยอะๆผ่านเข้าไปได้ แล้วก็อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปรับตั้งโซ่ลำเลียงง่าย ครับ ตัดเสร็จแล้ว อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาคอยชมตอน การติดตั้งเสา ว่ามันจะติด ตั้งยากไหมเพราะว่าจะทำการเชื่อมเข้าไป นี่ก็ทำการเจาะ เจาะเพื่อที่จะวางตัว สายพาน กันกระแทกตัวนี้ นะครับผม มาดู น็อตตัวนี้ตัวตั้งปรับตั้งตัวนี้เราใช้เป็น ตัวต้องทำตัวใหญ่หน่อยครับผมตัวนี้เป็น เอ็ม ยี่สิบสอง ก็คือเกียร์ตัวนี้ยี่สิบสองมิล สิบสองเซนกว่า เพราะ เราต้องทำตัวใหญ่หน่อยเพราะว่ามันมันจะรับน้ำหนักของโซ่ทั้งหมด แล้วก็ตัวฐาน ตัวฐานเราเราเราทำตัวนี้ขึ้นมาเราก็จะ เป็นงานกลึงขึ้นมาแล้วก็จะเชื่อมเข้าไป สำหรับใครที่ กำลังมองว่าการติดตั้งคอสปริงมันมีประโยชน์อย่างไรก็ มันก็มีประโยชน์เยอะพอสมควรอยู่นะครับผม แต่ถามว่าการตกแต่งรถเนี่ยก็คือมันสำคัญสุดก็คืออันดับแรกก็คือระบบลำเลียงระบบลำเลียงก็เริ่มมาตั้งแต่ ระบบเกลียวดัน แล้วก็ระบบชุด ฉุดลากระบบฉุดลากก็จะเป็นพวกสายพาน ถ้าระบบฉุดลากไม่ดีก็พวกสายพานมันก็ ติดบ่อยเหมือนกันแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือ ระบบลูกนวด ถ้าระบบลูกนวดไม่ดีมันก็ทำให้ตัวรถ โหลดกำลังเครื่องโหลดเยอะ เดี๋ยว ให้ช่างอมรเจาะเสร็จเราจะมา ชมตอนทำการเชื่อมชุดเสาตู้นวดเข้าไปว่า มีการเชื่อมยังไงติดตั้งยังไง เดี๋ยวมารอชม มาชมการติดตั้งเสา ตัวดัน ลูกหมุน ของคอสปริง เราก็จะทำการวัดขนาดที่เราได้กำหนดขนาดเอาไว้แล้วแต่ละค่ายมันจะมี ระยะมันจะไม่เหมือนกันมันอยู่ที่การออกแบบของแต่ละช่าง ครับ ก็จะทำการวัดตั้ง ความขนานของเสา ถ้ามันไม่ขนาน กันมันก็ มันจะ ตัวดันมันจะเอียงแล้วมันจะติดตั้งยาก ครับ การเชื่อมแล้ว ตัวฐานตัวเสา แกนดันตัวนี้จะเป็นเหล็กหนา ศูนย์จุดเก้า มิลก็ประมาณหนึ่งเกือบเกือบหนึ่งเซนนะครับขาดอยู่หนึ่งมิลลิเมตร จะต้องใช้ฐานหนาพอสมควร แต่ที่จริง ใช้ฐานบางกว่านี้ก็ได้อยู่แต่กันพลาดไว้ดีกว่า เดี๋ยวช่างเชื่อม ส่วนต่างๆเข้าไปเสร็จแล้วเราจะมา ให้ชมตอน ประกอบ เดี๋ยวมารอชมกันครับ ครับผมหลังจากที่เราเชื่อมส่วนต่างๆเข้าไปแล้วก็ มาทำการติดตั้งชุดสปริง ชุดขายันสปริงตัวนี้เป็นเราติดตั้งเป็นแบบสปริงดัน ฐานตัวนี้เราก็ทำสำเร็จมาแล้วฐาน ชุดยึด จะมีบูทมีน็อต ช่างกำลังใส่เข้าไป เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวจะทำการล็อกน็อต เข้าไปทีนี้ ฐานยึดตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเองนะครับผม ฐานยึด ตัวลูกหมุน ทำ ขันน็อตย้ำอีกทีเพื่อความชัวร์ กันคาย เดี๋ยวเอาชุดเสาสปริงมาใส่ ครับ ดูต่อขั้นตอนการใส่สปริง สปริงตัวนี้มันจะใส่ยากนิดนึงจะแข็งพอสมควรอยู่ครับผม เพราะว่า เราใส่คอสปริงก็จุดหลักๆก็ เพื่อที่จะให้ข้าวมันผ่านเข้าไปง่ายเนาะ อันดับแรกแต่ มันก็สำคัญอยู่ที่เกลียวดันด้วยล่ะเพราะว่า ถ้าคอสปริงทำงานบ่อยเกินไปมันก็ไม่ดี ถ้าคอสปริงทำงานบ่อยแล้วก็ต้องมาตรวจสอบตั้งแต่ เกลียวดัน ระยะการปรับตั้งของเกลียวดันแล้วก็ระยะ ของโซ่คอลำเลียงถ้าคอโซ่ลำเลียงหย่อนเกินไปมันก็ทำงานบ่อยเหมือนกัน ถ้าคอสปริงทำงานบ่อยเกินไปมันก็ เสียงดัง บางครั้งมันเราก็รำคาญได้ แต่ถ้าเกลียวดันได้คอคอสปริงแทบจะไม่ทำงานเลยนะครับผมถ้าคอถ้าเกลียวดันได้ เราเพราะว่าเราใส่คอสปริงใส่เพื่อที่เวลาเราเจอข้าวที่ข้าวล้มที่หนาๆ ให้ถึงจะให้มันทำงานได้ แล้วก็ปรับตั้งโซ่คอลำเลียงง่าย การใส่ ตัวนี้เป็นสปริงแบบแบบดัน หรือทำอีกแบบหนึ่งก็ได้เป็นแบบดึง ก็ได้เหมือนกันหลักการทำงานคล้ายๆกัน ก็จุดประสงค์อันเดียวกัน แล้วแต่ว่าช่างคนไหนจะออกแบบมาว่าเป็นยังไง มันก็ไม่มีตัวตายตัวว่าตัวนั้นดีตัวนี้ดี แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือ เพื่อที่จะให้เวลาเจอข้าวล้มหรือหนาๆต้องการให้ลูกลูกหมุนตัวนี้มันยกตัวขึ้นแค่นั้นเอง เพราะว่าจุดประสงค์ก็ตัวเดียวกัน ครับ ทีนี้เราก็มาใส่ตัว ตัวตั้ง ตัวนี้ ตัวตั้งโซ่ ตัวดันชุดฐานตัวนี้ ตัวนี้มันจะง่าย เวลาเรา ปรับตั้งโซ่แล้วก็ หมุนตัวนี้ ตัวหัวน็อตตัวเป็นแกนเนี่ยหมุนออก หมุนออกไปมันก็จะดันตัวนี้ออกไปเรื่อยๆ เวลาเราได้สเปคงานเราก็ล็อกตัวนี้ไว้ จะง่าย ครับ สำหรับตัวดันก็ เป็นอันว่าติดตั้งเสร็จแล้วก็เหลือแต่ใส่โซ่ ข้อลำเลียงก็เป็นอันว่าเสร็จอย่าลืมนะครับผม ฝากติดตาม ช่องด้วย นะครับ หรือใครอยากชมคลิปตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวทำคลิป ให้ดูก็ได้ ว่าอยากซ่อมตัวไหน หรืออาการรถตัวไหนเป็นยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้ ตอนนี้ฝากร้านของอู่ประสิทธิโชคการช่างด้วยนะครับผมสนใจติดต่องานจะเป็นงานขยายปาก เกี่ยวดันสายพานคู่ตู้เบาหรือตกแต่ง หรือจะเป็นงานบิ้วทั้งคันก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรเจ๊นวรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ